ตอนนี้อยู่ที่ตลาดสดนะคะ ฝั่งหอนาฬิกาค่ะ ซึ่งจะมีกับข้าวหรือว่าผัก กับข้าวผักสดอะไรมาขายและเป็นชาวบ้าน นะถึงช่วงประมาณสัก2 ทุ่ม ใครชอบมาเดินเล่นตอนนี้ก็มาเดินเล่นได้นะคะ ส้มตำอินเตอร์ ทำไมต้องส้มตำอินเตอร์คะ <laughs> แม่ค้าบอกว่ายิ้มอย่างเดียวดูแม่ค้าก่อน
แม่ค้าจบ
แม่ค้าจบอินเตอร์ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เอาตำซั่วเอาเผ็ดไหมค่ะเอา40 บาทเลยนะคะ
นี่ค่ะแม่ค้าขายเท่าไหร่คะไก่ไอ้ปลานี่ค่ะ ปลาเท่าไหร่คะ
ปลาเท่าไหร่คะนะคะปลามี100 120 130
100 120นะคะแล้วก็ไก่ค่ะ
อะไรคะ
ไก่
หมูยอนี่
นี่ค่ะแม่ค้าจบอินเตอร์นะคะก็เลย เป็นส้มตำอินเตอร์นะคะเขาบอกว่าขายส้มตำนี้รวยกว่าเรียนเอ้ยรวยไปทำงานบริษัท <laughs> ตอนนี้คนต้องผ่านจุดคัดกรองตัวนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ายังต้องมีจนกว่าจะมีการประกาศ เป็นสถานการณ์ยังไงเราต้องช่วยกันนะคะ นี่ค่ะต้องผ่านจุดคัดกรองค่ะ เป็นน้องๆนะคะอยู่ดีก็จะมายิงเราเลย <laughs> อ่ะ เอามายิงเลยเชิญยิงค่ะยิง
ล้างมือด้วยค่ะ
ล้างมือด้วยอ่ะล้างมือก่อน ยิง เท่าไหร่นะคะ
36.5
โอ้ใกล้ละใกล้ละ นี่นะคะจะไม่แพงเลยถ้าเรามาซื้อแบบว่า ตลาดเช้าตรงเนี้ยกับตลาดเย็นตลาดเช้าจะถูกกว่ามาก แต่ตลาดเช้าถ้าต้องตื่นเช้านี่ตลาดเย็นนะคะผักบุ้งขายยังไงคะ
สามมัดนี่จ้า
3 มัด 20นี่ค่ะ
สามมัดนี่นะ
นะ
สามนี่เลย
ฮะ อะไรนะอย่างนี้เหรอคะ
จ้า
ตายละ3 มัด 20ป้าติโต แล้วถ้าคือเขาซื้อนี้ล่ะคะ
10 บาท
โอ้ตอนฟังก็สมควรจะซื้อ3 มัด 20อยู่เดี๋ยวค่ะเนาะ ปลูกเองเหรอคะ
จ้า
โอ้ถูกจังเลยเนาะ
เนี่ยโดนน้ำคืนเดียวเอง
อ๋อมันโดนน้ำเลยต้องรีบตัดใช่ไหมอ๋อโอเค
จ้า
อันนี้ผักปังใช่ไหมคะ
ผักปังจ้าของตัวเองหมดเลยจ้า
ผัก ของตัวเองหมดเลยผักปังขายยังไง
ผักปัง5 บาท
5 บาทที่นี่ยังมี5 บาทเนาะ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่เอามาดองแล้วเหรอคะ
ไม่ดองจ้าหน่อไม้ต้มจ้า
หน่อไม้อ๋อหน่อไม้ต้ม
จ้าหน่อไม้สดจากบ้าน
หน่อไม้สดจากบ้าน เขาบอกว่าตอนนี้กล้วยนี่เป็นทองใช่ไหมคะ
จ้า
หวีเท่าไหร่คะคุณยาย กล้วยหวีละ60แต่ขอบอกค่ะเป็นยายุวัฒนะนะ กล้วยนี้ดีมากค่ะ ค่ะแล้วนี่อันนี้ล่ะคะอันนี้ค่ะ อันนี้ขนาดนี้ยัง30เลย
สามกำยี่
อันนี้กะเพรา อันนี้ ใบอะไรนะใบเตยเนาะ กำละ3 มัด 20ค่ะ ตอนนี้ฝนตกก็เลยต้องเก็บผักบุ้งเนาะ ค่ะ นี่ค่ะคุณยายมาอุดหนุนคุณยายกันได้คุณยายมาจากที่ไหนคะ
มาจากทางท่าสว่างค่ะ
ท่าสว่างเนาะ เนี่ยค่ะเราไม่ต้องต่อแม่ค้าเยอะนะคะเพราะทุกท่านจะเห็นว่าถ้าฝนตกตอนนี้แม่ค้าจบเลยใช่ไหมคะ <laughs> เราต้องเมตตากันนะคะเขาขายของก็ต้องอยากได้กำไรเนาะ อันนี้ค่ะ ถั่วงอกดูแม่ค้าเตรียมชุดแบบว่าการฝนตกก่อน <laughs> ดูชุดแม่ค้าก่อน นี่นะคะ เท่าไหร่คะถั่วงอก10 บาทเนาะ15อ๋อ15 บาท
ถั่วงอกบ้านค่ะ
ถั่วงอกบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ปลูกเองใช่ไหมไม่ใส่สารฟอกขาว
ไม่ใส่ค่ะ
อือฮึ นี่ค่ะสารพัดผักนะคะเราเมื่อเช้าเราไปตลาดกินมอตอนเย็นเรามาตลาดเย็นเพื่อให้รู้ว่าเราสามารถช้อปปิ้งแบบวิถีชาวบ้านเราจะรู้สึกว่าการอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมันคือความสุขอย่างหนึ่งของดิฉันค่ะ <laughs> ดิฉันเรียนอยู่กรุงเทพทำงานอยู่กรุงเทพแต่ว่าดิฉันรักสุรินทร์ค่ะ
หยุดตั้งเดือน ฝนทำหยุดตั้งเดือนกว่าข้าวต้ม
นี่ค่ะ อันนี้ต้องเป็นฝีมือคุณยายแน่เลยใช่ไหมเพราะว่าดูอย่างนี้ต้องทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นข้าวต้มอะไรคะ
ได้ไง
ข้าวต้มมัด นี่ค่ะ คุณยายนี่ไส้อะไรคะ
ได้เค็มค่ะ
ไส้คือถั่วเนาะ
จ้ะ
ไส้ถั่ว นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ เนี่ยคนก็เริ่มทยอยมาจากตลาด ทางนู้นก็จะไม่ขายเขาจะมาตลาดนี้กันนะคะ
อ้าว โทษโทษ
คุณยายขายมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ ขายมาหลายปีแล้ว
โอ้หลายปีแล้วก็มากกว่า20แน่นอนนะ อันนี้ถั่วแปบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถุงละเท่าไหร่
จ้ะ
ถุงละเท่าไหร่คะ
10 บาท
อ๋อนี่คนสำหรับคนที่แบบว่าขอกินแค่นี้พอดับบาท
ไม่ต้องกินเยอะ
ใช่ค่ะ
ของแพงมาก
ของแพงมากอันนี้ก็ดับบาทนะคะขนมต้มใช่ไหมคุณยาย
จ้ะ จ้ะ
ข
จ้ะจ้ะ
นมต้มอันนี้ขนมอะไรนะ
ข้าวต้มหัวงอก
ข้าวต้มอะไรนะคะ
ข้าวต้มหัวงอก
ข้าวต้มหัวงอก
กล้วยหวีละ60 แล้วข้าวเหนียวโล 30
กล้วยหวีละ 60นะคะ อันนี้ไส้เค็มเราซื้อเท่าไหร่คะ3 อัน 20บอก
ไม่5 อัน 20
5 อัน 20ไม่แพงเลยนะคะนี่คุณยายค่ะ ดูก็รู้ว่าคุณยายทำเองนะคะเชียร์ให้นะคะ <laughs> แล้วก็มี บรรดา ปิ้งย่างนะคะ นี่ค่ะ หอมจังเลยอ่ะถ้าถ่ายบรรยากาศได้มันหอมมากเลย นี่ค่ะ นี่บรรดาพวกไส้ทั้งหลายนี่ตับ นะคะก็ตับที่ไม่ออกนะคะ ไอพี่ป้าที่แกขายน้ำพริกตัวนี้แกไม่มาเลยเนาะ แกกลัวโควิดเลยใช่ไหม อ๋อเหรอ มีขนมปังด้วย10 บาทนะคะ ชิ้นละใช่ไหมคะ นี่ค่ะชิ้นละ10 บาท เราไปชมบรรยากาศ ทางนี้นะคะเพราะว่ามีตลาด นี่ค่ะแม่ค้าก็จะเรียงรายแบบนี้ค่ะหน้าน้อยหนาแล้วนะคะเนี่ย หน้าน้อยหนาแล้ว แต่ว่ามันยังไม่สุกนี่ค่ะ ก็คือไทเชียงลงนะคะเนี่ยเส้นนั้นนะคะ สามแยกเทศบาล3นะคะ ท่านใดคิดถึงสุรินทร์กลับมาบ้านเรามีของที่สัมผัสได้ราคา นะคะเนี่ยอยากกินอะไรสดๆมีหมดนะคะเดี๋ยวจะพาเดินไป ทำยังไงไม่ให้มันแสบมือคะ ไม่แสบเหรอคะโอ้ หนูสับจับพริกแล้วเป็นเรื่องเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาเดินตรงนี้นะคะเป็นอาหารสุนัขหรืออาหารไก่ป่ะ อันนี้ไว้เลี้ยงอะไรคะเวลาเขาซื้อไปไว้เลี้ยงไก่เอ๊ะสุนัขป่ะหรือไก่ เอาให้สุนัขหรือแมวนะคะ25 บาทนี่ค่ะ นี่ค่ะอู้ <laughs> เอาไปหน่อยไลฟ์สด อุ้ย ไปกดไลค์ด้วยเพจอย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหลา นี่นะนี่ นี่เลย25 บาทนะคะ อย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหลาค่ะ นี่นะคะบูผักบุ้งเบลเลอร์เลย <laughs> อันนี้จะเป็นแบบ เห็ดเมืองนอก <laughs> ออริจิอันนี้เอาไปย่างอร่อยมากนะคะพี่เนาะ นี่ค่ะ มีคะน้าใหญ่ตอนนี้ดอกหอมแพงอยู่ไหมคะ20ไหม ดอกหอมไม่ค่อยถูกแต่มันอร่อยมากค่ะดอกหอม นี่ค่ะบรรดา นะคะเรามีความสุขกับการต่างจังหวัดคือเราต้องมาเดินตลาดเช้าตลาดเย็นนะคะเราจะมีความสุขกับวิถีชีวิตของบ้านเรานะคะ ถ้าอยากปลูกต้นไม้นี่ค่ะ เมล็ดพันธุ์สัตว์พืชเอ้ยไม่ใช่ เมล็ดพืชร้านไทยเชียงลงซุปเปอร์เกษตรโลกทัวร์เดชั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ดอกหอม20 บาทค่ะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกต้นทุนมันแพงนะคะ อันนี้เขาก็ขายแตงโมครึ่งลูกได้ด้วยนะ น้อยหนาหน้าน้อยหนาแล้วใช่ไหมคะขายเป็นกิโลเท่าไหร่คะ โลละ40 บาทอันนี้มีหนังไหม น้อยหนาหนังไหม น้อยหนาธรรมดาโอ้ยอันนี้มะม่วง อะไรนะ ดอง กับแช่อิ่มเหมือนกันไหม แล้วยังไม่แช่อิ่มเนาะ เอาไปดองเฉยๆเอาดองเฉย
อันนี้เขาดองเกลือ
ๆเอาดองเกลือแล้วเราไปแช่อิ่มต่อใช่ไหม
เขาก็ไปปอก
ขายเท่าไหร่คะกิโลละ40อันนี้พี่ซื้อ2 กิโลเหรอคะอ๋อนี่ไง2 กิโล พี่จะเอาไปทำอะไรต่อคะ
ที่ไปปอก แล้วก็ล้างฝานเป็นชิ้นๆแล้ว
แล้วก็ไป แช่อิ่ม
ไปโรยน้ำตาลธรรมดาแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้มันก็จะกรอบ
อ๋อโอเค
จะออกหวานหวานคือเราไม่ต้องแช่น้ำเชื่อม
ไม่ต้องแช่ไม่ อ๋อหนูก็ไม่รู้นะเนี่ย หนูก็คิดว่า
เชื่อมมันก็จะกรอบ
มันจะกรอบใช่ไหม
แบบที่เหมือนที่เขาทำแช่อิ่มขายแต่ว่าพี่จะชอบแบบนี้มากกว่า
อ๋อ อันนี้โอเคเลยเนาะเขาทำไม่พร้อมด้วยมะม่วงอะไรใช้มะม่วงอะไรคะ บะฮูเลยค่ะ
หัวช้างหัวช้าง
ใช้หัวช้างเหรอคะอ๋อ
ถ้าอย่างอื่นทำไม่ได้
ดองนานไหมเนี่ย นี่ค่ะเราสามารถซื้อครึ่งลูก20ครึ่งลูกได้เท่าไหร่ยายเนี่ย ครึ่งลูกเท่าไหร่
ครึ่งลูก อ๋อนี่25จ้า
อันนี้ครึ่งลูกได้ไง
ครึ่งลูก20
เห็นไหมยังขายได้บางคนบอกว่ากินไม่หมดเนาะ
จ้า
คุณยายก็ผ่าพร้อมซีลพร้อมเลย
จ้า
อันนี้มาเพยบ้านบอก
จ้า
เอามาเพย อันนี้มันรอไม้ฝรั่งนะคะ คนไทยห้ามกินนะคะต้องฝรั่งกิน <laughs> เอาแม่ค้าโปรโมทหน่อยมีอะไร ผักจากไหนคะปลูกเอง ปลูกเองมาจากไหนคะบอกว่าอย่าต่อแม่ค้าเลยแม่ค้าฝนตกจบเลยใช่ไหมคะ <laughs> เวลามาเห็นตอนเย็นสงสารเลยเนาะเวลาฝนตกหนักนี่เรามาช่วยกันตลาดเย็นน่าเดินนะคะ ตลาดเช้าตลาดเย็นเนี่ยมันสนุกตรงนี้แหละค่ะ ก่อนที่เราจะซื้อเราก็ถ่ายภาพให้เขานะตอนนี้กล้วยแพงเป็นประวัติศาสตร์ของโลกยายกล้วยมุยประมาณนี้ ร้านนี้ไม่แพง โอเคได้อยู่นะคะ บางร้าน60ไปไกลเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป ข้างในค่ะข้างใน มีแครอทด้วยนะคะ มีอันนี้ข่าแล้วป่ะอันนี้อะไรคะ ขิงข่าบ่ นี่ค่ะกล้วยค่ะกล้วยหวีเท่าไหร่คะ
กล้วย50 บาทจ้า
ทั้งหมดเลย กล้วย50 บาทนะคะแต่ว่ากล้วยกินแล้วมีประโยชน์มากๆนะคะเป็นยายุวัฒนะค่ะ แล้วก็ผักค่ะทุกอย่างค่ะมีสารพัด นี่ค่ะ ตอนนี้บ๊ายบายค่ะไลฟ์สดค่ะบอกว่ามาซื้อหน่อยค่ะ <laughs> ฝนอย่าตกเลยบอกงี้เด้อแดดออกเยอะๆ เดี๋ยวแม่ค้า ถ้าตกแล้วแม่ค้าวิ่งเลย
รับได้เสมอ
รับได้เสมอ ผักปังไหมเนี่ย ผักปังน้อยสวยเนาะ เท่าไหร่คะ
5 บาท
ดูชี้เห็นไหมแม่ค้าขาย5 บาทจะได้อะไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ซื้อกันไปนะคะ มาซื้อกันไปถ้าหนูซื้อหนูก็ให้10 บาท นี่ค่ะ เห็นไหมเห็นไหม มะระนะคะมะระ
ผักแว่นค่ะผักแว่น
ผักแว่นนี่ผักแว่น จิ้มกับอะไรยาย
จิ้มน้ำพริก
น้ำพริก ช่วงนี้หน้าฝนผักแว่นออกเยอะ นี่ค่ะยังมีมะม่วงกวนอยู่แล้วคะเนี่ยโอ้ว้าวอันนี้เห็ดอะไรคะ
อันนี้เห็ดยูคาค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อันนี้เป็นยาเวลากินเหมือนมันจะคล้ายๆเห็ดหอมแต่ว่ามันจะขมเวลาเรากินน้ำมันเป็นยาจ้า
อ๋อเหรอคะมันเป็นยาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อขายถุงเท่าไหร่คะ
เป็นสมุนไพร
ถุงเท่าไหร่คะเห็ดยาอะไรเนี่ยเห็ดอะไรเนี่ย
ค่ะเห็ดผึ้งขม
เท่าไหร่คะขายถุงเท่าไหร่
ค่ะถุงละ25 บาทจ้ะต้มให้เรียบร้อย
อ๋อ ต้มให้เรียบร้อยเอาไปผัดกะเพราได้ไหม
จ้า
ผัดกะเพราได้ไหม
มะขามถุงเท่าไหร่เนี่ย
20แม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สบายดีนะคะ
จ้า
ถามเหมือนจะเอาเรื่องมะขามถุงเท่าไหร่
ขามถุงเท่าไหร่
<laughs> นี่ค่ะท่านที่ไม่ได้ปลูกเองก็มีขายค่ะ กระถินริมรั้วนะคะนอกจากนี้จะมีด้านในนะแต่ว่าคนเยอะคนเริ่มมาเดินเยอะนะคะว่าตลาดนอกคนก็จะมาเดินที่นี่นะคะ ก็จะเป็นแม่ค้าที่นั่งรถสองแถวมาเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปต่อราคาค่ะ5 บาท10 บาทเองนี่น่าจะ สุกพอดีเกิน <laughs> นี่ค่ะนี่ก็คนรวยต้องกินนะคะ ปลาทู เข่งละใช่ไหมคะ60นี่ค่ะเข่งละ60นี่นะคะมี60ค่ะคุณยาย ตัวละ30นั่นแหละนี่40ค่ะ อันนี้70ค่ะมันจะอร่อยกว่าเขาเลยนะ นี่ค่ะ ไปที่ไหนก็ต้องมีรางวัลให้ท่านได้ลุ้นตลอดทาง <laughs> ดอกขจร20 บาทเอาไปผัดน้ำมันหอยนะคะ อร่อยมากแซ่บแซ่บเลยใช่ไหมคะ อันนี้กิมจูไหมคะ โลละเท่าไหร่คะ โลละ50ปลูกจากไหนคะ
สุรินทร์จ้ะ
สุรินทร์เหลา
จ้า ไม่ได้ใช้ยานี้รสชาติ
ไม่ได้อะไรนะ
ไม่ได้ใช้ยานี้รสชาติ
เป็นเกษตรอินทรีย์ป่ะ อ๋อปลูกธรรมชาติ เดี๋ยวเราใช้ปุ๋ยเดี๋ยวเราไปดู ลำไยในหน้าลำไยลำไยนี่จากไหนคะ ลำไยนี่จากไหนคะ